สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับช่องรถยนต์มือ 2 เพื่อคุณครับผมปิ๊กครับฝ่ายขายรถยนต์มือ 2 บริษัทรถดีเด็ดออโต้จำกัด วันนี้นะครับผมอยู่ที่โกดังบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะพามาดูรถยนต์เข้าใหม่ครับด้านหลัง Honda City ครับเครื่องยนต์ 1.0 Turbo ครับตัวท็อป เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ครับผมสำหรับรถยนต์คันนี้นะครับเป็นยี่ห้อ Honda City ครับเครื่องยนต์ 1.0 รุ่น V ครับ เทอร์โบด้วยนะเกียร์ออโต้ครับ รถยนต์เป็นปี 2022 ครับเป็นรถยนต์หมดสัญญาเช่าสีเทาดำ ตัวท็อปเลยครับ รถปีใหม่ด้วยนะครับเพิ่งเข้ามาหมาดๆเลย สำหรับราคานะครับยังไม่มานะรถเพิ่งเข้ามาใหม่ครับก็รีบมาอัปเดตให้ลูกค้าได้ดูกันก่อนนะ 1.0 เบนซินครับเทอร์โบ เลขไมล์ครับรถยนต์คันนี้ 79,708 กิโลเมตรครับ มีปุ่มปรับ เครื่องเสียงนะครับที่พวงมาลัย ปุ่ม Engine Start ครับ เกียร์เป็นแบบอัตโนมัตินะครับ ออโต้ครับระบบแอร์ ปรับเป็นโหมดออโต้ได้ครับวิทยุ ภายในเป็นเบาะ กำมะหยี่ครับ กำมะหยี่ปนผ้านะครับสีดำ กุญแจรีโมทครับนี่2 ดอกครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าครับพับไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกครับบานสไลด์ออโต้ฝั่งคนขับครับ ด้านหลังครับเบาะผ้าสีดำ เพดาน สวยๆเลยนะครับรถใหม่ๆเลยครับยังใหม่อยู่เลยนะปี 2022 ครับน็อตแก้มยังไม่มีรอยขยับนะ นี่น็อตแก้มสองฝั่งนะครับ ยังไม่มีรอยแกะเลย ไฟ Daytime Running Light ครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ฝากระโปรงหน้านะครับน็อตฝายังไม่มีรอยแกะนะ นี่ เดิมๆเลยครับ เครื่องยนต์ 1,000 เทอร์โบ ไม่มีร่องรอยการชนหนักครับ รถ สภาพเดิมๆ ยางรถยนต์เป็นยี่ห้อแม็กซิสครับ นี่ ยางยังใหม่ๆอยู่เลย ฝาท้าย นี่น็อตฝาท้ายนะครับ ยังไม่มีรอยแกะ เดิมๆครับ ยาแนว ยางอะไหล่ครับนี่ยาแนว เดิมๆนะครับจากโรงงาน รถเดิมๆทั้งคันนะครับสวยๆเลย สนใจก็ รีบโทรเข้ามาสอบถามกันก่อนนะครับ ราคายังไม่มานะ รถเข้ามาใหม่ครับรีบมาถ่ายให้ลูกค้าได้ดูกันก่อนนะ ประมาณนี้ครับครับผมสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจนะมองหารถยนต์ HONDA City เครื่องยนต์ 1.0 Turbo อยู่นะครับ รถยนต์คันนี้เป็นปี 2022 นะครับสีเทาดำ มีเข้ามาคันเดียวนะครับราคายังไม่มานะถ้ามาแล้วจะรีบอัปเดตให้ทราบกันนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับโทรสอบถามเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์ 0835496696 นะครับติดต่อเซลปิ๊กนะลูกค้าที่ต้องการอยากจะแวะเข้ามาชมรถก่อนนะครับรถยนต์คันนี้จอดอยู่ที่โกดังบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะเส้นถนนเทพรักษ์ครับติดกับข้างธนาคารกรุงเทพนะ ก็สนใจ โทรเข้ามาแสดงตัวกันก่อนนะครับผมจะได้ ราคามาแล้วนะจะได้รีบ โทรอัปเดต ให้ทราบอย่างด่วนๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ